สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเยี่ยมชมการดำเนินงานโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรี เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังตึกหนึ่งร้อยปีสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเยี่ยมชมโรงพยาบาล รวมถึงทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของตึกหนึ่งร้อยปีสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชซึ่งก่อสร้างแล้วเสร็จเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในโอกาสทรงเจริญพระชันษาหนึ่งร้อยปีและให้การตรวจรักษาผู้ป่วยที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นเปิดให้บริการเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการจัดแสดงพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่ทรงมีคุณูปการต่อโรงพยาบาลและทรงเป็นชาวกาญจนบุรีโดยกำเนิดพระราชกรณียกิจและการทรงเยี่ยมโรงพยาบาลของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รวมถึงนิทรรศการความเป็นมาจนถึงปัจจุบันของโรงพยาบาลที่สร้างขึ้นและเปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลขนาด สี่ร้อยสี่สิบ เตียงแต่เปิดให้บริการ ห้าร้อยสามสิบห้า เตียงเนื่องจากเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายรับผู้ป่วยในพื้นที่ของจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียงจึงมีผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังจัดทำโครงการพัฒนาโรงพยาบาลคู่แฝดโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาโรงพยาบาลทวายประเทศเมียนมาตามที่รัฐบาลไทยได้หารือทวิภาคีกับรัฐบาลเมียนมา จากนั้นพระราชทานสิ่งของแก่ผู้แทนผู้ป่วยชายหญิงที่รักษาตัวอยู่ภายในตึกซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานจัดหาทุนโครงการจัดซื้ออุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ตึกหนึ่งร้อยปีสมเด็จพระสังสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชผ่านมูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยช่วยรักษาและผ่าตัดผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีแผลผ่าตัดมีขนาดเล็กใช้เวลาพักรักษาที่โรงพยาบาลน้อยลงฟื้นตัวเร็วขึ้นอาทิตู้อบเด็กชุดอุปกรณ์ช่วยชีวิตทารกแรกคลอด ชุดเครื่องมือผ่าตัดหมอนรองกระดูกสันหลังด้วยการผ่าตัดผ่านกล้องพร้อมชุดถ่ายทอดสัญญาณระบบวิดิทัศน์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐแห่งเดียวในภาคตะวันตกที่มีเครื่องมือชุดนี้ชุดส่องทางเดินอาหารส่วนต้นและลำไส้ใหญ่ พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรพื้นที่ก่อสร้างอาคารที่พักของบุคลากรและเจ้าหน้าที่ ซึ่งพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อที่ดินจำนวน สิบสอง ไร่ พระราชทานแก่โรงพยาบาล ซึ่งจัดทำแผนงบประมาณก่อสร้างตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป